สวัสดีค่ะ แอลลี่นะคะ ก็วันนี้มางานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของ Lin Around นะคะ ซึ่งเขาก็เพิ่งแบบว่า renovate shop ไปด้วยที่ Central World ก็อยากให้ทุกคนมามาก เพราะว่าช็อปของเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็คอลเลกชันใหม่เนี่ย แอลลี่เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนมาดูกัน เพราะว่ามีเสื้อผ้าที่แบบเหมาะกับสาวๆทุกสไตล์เลย แล้วก็มีเอ่อเป็นแบบว่ากิมมิคด้วย เพราะว่ามีคาแรคเตอร์ชื่อว่า Sunshine กับ Midnight ค่ะ ก็คือแอลลี่เล่นเป็นแฝด ซึ่งซึ่งแฝดก็จะมีแบบว่าความสดใสคนหนึงแล้วก็มีเท่ๆอีกคนนึงค่ะ ก็สามารถไปรับชมวิดีโอได้ แล้วก็ดูพวกรูปในแคมเปญได้ด้วยค่ะ เพราะว่าถ่ายถ่ายเยอะมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่าแอลลี่ happy ในรูปมากๆเลยค่ะ
มีตัวไหนที่เราแบบชอบเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่า
อืมชุดที่เป็นเชอร์รี่แล้วกันค่ะ เพราะว่าหนูอะชอบเชอร์รี่มาก รู้สึกว่ามันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ fruit ผลไม้ เป็นผลไม้ที่น่ารักที่สุดในทุกผลไม้ค่ะ ก็เลยชอบชุดที่มีเชอร์รี่มากที่สุด แล้วคอลเลกชันนี้คือเชอร์รี่เยอะมาก ใครชื่อเชอร์รี่ต้องซื้อแล้วค่ะ
อืมจริงๆแล้วความพิเศษของคอลเลคชันนี้มีอะไรพิเศษแบบอย่างเห็นได้ชัด
เอ่อรู้สึกว่าความแบบว่าหลากหลายของคอลเลกชันนี้อะค่ะ เพราะว่ามันมีหลายชุดมาก ๆ ที่แบบถึงแม้ว่าอาจจะดูหวาน แต่ว่าถ้า accessorize ด้วย accessory ของ Lin Around นะคะ มันสามารถดูเท่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งในเอ่อแคมเปญวิดีโอที่แอลลี่เป็น Sunshine กับ Midnight อะค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆ Midnight อะบางทีก็ใส่ชุดเสื้อผ้าที่หวานแต่ด้วยคาแรคเตอร์และด้วย accessory ทำให้ดูเท่ขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับใครที่แบบติดเท่ชอบเท่ก็มีชุดสำหรับคุณหรือว่าใครแบบเป็นสาวหวานอะไรอย่างงี้ก็มีเต็มไปหมดเลยค่ะ
ก็คือตอบจริงๆเรื่องสาวหวานตอบโจทย์เราป่ะแบบเราก็หวาน
จริงๆหนูไม่หวานหนูหวานหรอหนูหวานหรอก็ <laughs> อาจอาจจะด้วยความที่แบบ
อืม
เป็นคนติดยิ้มเลยค่ะติดติดยิ้มติดขำอะไรอย่างเงี้ยค่ะสดใสแต่ว่าจริงๆสไตล์นี้เองเป็นคนชอบแบบเท่ๆนิดนึงหรือว่าอะไรที่ดูแบบซาซาเปรี้ยวๆอะค่ะอาจจะเป็นปนระหว่างเท่กับหวานมากกว่าใช่ค่ะ
อ่ะให้ฝากดีกว่า
ได้เลยค่ะ ก็ฝากคอลเลกชันนี้ของ Lin Around ด้วยนะคะ น่ารักมาก ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนไปติดตามดูคลิปเอ่อ Sunshine กับ Midnight ของ Lin Around ด้วยนะคะค่ะใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็เอ่อสามารถมาซื้อกันได้ มาอุดหนุนกันได้ แล้วก็แอลลี่เองก็คิดว่าจะมาช้อปปิ้งต่อค่ะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ชุดที่แอลลี่เองก็อยากได้เหมือนกันว่าทุกคนสามารถมาใส่คู่กับแอลลี่ได้ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ ช่วงนี้เหมือนงานเยอะเนาะเจอกันบ่อย
<laughs> เจอกันบ่อยมาก หนูไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังแล้ว ค่ะ ก็เอ่อช่วงนี้อาจจะงานอีเวนต์เยอะค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่เอ่อทำเพลงด้วย แล้วก็เอ่ออยู่ใน process แบบว่าการทำงานหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะหายหน้าหายตาจากแบบการร้องเพลง การปล่อยเพลงบ้างนิดหน่อย แต่ว่าสัญญาว่าเร็ว ๆ นี้เดี๋ยวมีอะไรมาให้ติดตามได้แน่นอนค่ะ
กลัวแฟนๆจะคิดถึงผลงานเพลงบ้างไหมเอ่ย
ก็กลัวคิดถึงกลัวหายไป อย่าหายไปนะคะ ใครที่แบบติดตามมานี่
ให้รอกันก่อน
<laughs> รอรอกันก่อน สามารถไปติ่งคนอื่นได้แต่อย่าลืมกลับมาหาหนูด้วยนะคะ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะกับเพลงใหม่
เอ่อกับเพลงใหม่ก็จริงๆรู้สึกว่าเหมือนแอลลี่อยากจะฝึกเขียนเพลงด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็มีการเข้า session ทำเพลงแล้วก็เอ่อได้ได้ฟัง demo หลายๆหลายๆอย่างแต่ว่าก็ยังอยู่ในแบบ step การเลือกอยู่เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าในทุกๆเพลงที่ปล่อยออกมาอยากให้มันดีมากๆจริงๆค่ะ
แต่ทุกๆเพลงที่ปล่อยออกมาเหมือนเราจะต้องแบบว่า collab กับคนที่แบบชื่อเสียงแล้วเพลงต่อๆไปแฟนๆก็จะรอคอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อได้ค่ะ <laughs> ก็อาจจะมีในอนาคตค่ะจริงๆหนูก็อยาก
เออจะมีอีกไหมเออมันจะแบบ
feat กับศิลปินหลายๆคนมากๆเพราะว่าเออรู้สึกว่าเวลาได้ feat กับศิลปินคนอื่นนะคะหนูได้แบบ หา อะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้เห็นกันเคมีใหม่ๆก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากแต่ว่าเพลงหน้าหนูอาจจะอยากแบบร้องคนเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ทุกคนจะได้จะได้
แรง
เห็นหน้าหนูเยอะๆ <laughs> ค่ะ
จริงๆก็คือเราก็เต็มที่ทั้งเรื่องของร้องเพลงแล้วก็เรื่องของการรับงานทั่วไปอะไรอย่างงี้เนาะสองอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่หนูพยายาม balance ให้ดีที่สุดอะค่ะเพราะว่าก็ไม่อยากให้เอ่มให้แบบการที่รับอะไรมากเกินไปมันกระทบอย่างอื่นอย่างเช่นแบบหนูก็ ถึงแม้ว่าไปทำเพลงแต่ว่าก็ยังอยากมาหาทุกคนอยู่ค่ะแล้วก็เอ่อจะพยายามไม่หายไปไหน
อืม
ใช่ค่ะ
เราแบ่งเวลายังไง
แบ่งเวลาปกติก็จะแบ่งเวลาโดยการ เอออันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมาก <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นคำถามที่ดีมาก น่ารักสุด
คือ แล้วแล้วแต่วันแล้วแต่ดวงแล้วกันค่ะว่าสมมุติว่าวันไหนแบบโอเคงานเช้า
อืม
หนูก็เออสมมุติว่าเสร็จแล้วก็ไปซ้อมต่อหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเอ่ม วันไหนที่เรียนมีเรียนด้วยก็ก็เรียนเรียนดึกแล้วก็ทำงานเช้าอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีเวลาที่เข้ากันได้อยู่หนูรู้สึกว่ามันก็ตามแบบ flow ของมันใช่ค่ะ
ก็คือยังแบ่งเวลาได้อยู่
ได้ได้อยู่ค่ะได้อยู่
เรามีแบบว่ามีความคิดที่จะแบบว่าอยากจะไปทางไหนให้มันแบบว่ามากกว่า
ทางอะไร
อ๋อ
เออ
อย่างเงี้ยมีไหม
จริงๆอืม หนูพูดอยู่ตลอดว่าแบบไม่กล้าเรียกตัวเองว่านักแสดงเพราะว่าเพราะหนูรู้สึกว่าหนูยังไปไม่สุดด้านนั้นแล้วก็มันมีอีกเยอะที่หนูต้องเรียนรู้มากๆค่ะเพราะว่าสาธุถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องแรกของอลี่แบบอลี่รู้สึกว่ายังไปได้สุดกว่านี้อีกก็ฝากติดตามซีซั่นสองด้วยนะคะใช่แล้วก็เอ่ม ก็คิดว่าถ้าไปสุดหนูอาจจะไปสุดด้านร้องเพลงเป็นหลักณตอนนี้นะคะเพราะว่าด้วยด้วยความที่หนูแบบ step เข้าวงการนี้ด้วยการเป็นนักร้องมันก็เลยอาจจะเหมาะกับอลี่มากกว่าในช่วงเวลานี้แต่ว่าในอนาคตถ้ามีโอกาสเข้ามาที่มีบทน่าสนใจอลี่ก็อาจจะอาจเทไปทางนู้นบ้างไม่ให้ไม่ให้งอนกัน <laughs> ก็อาจจะแบ่งเวลาแหละค่ะแบ่งให้ดีที่สุดค่ะ
เอาจริงๆคือทำมาหลายอย่างมากทั้งแสดงทั้งร้องเพลงอีวงอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอย่างอื่นที่เราอยากทำอีกไหม
อ่าหุยหนูอยาก
อยากทำอะไรอีก
หนูอยากทำขนมอ่ะหนูอยากทำกับอาหารหนูอยากแบบไปเรียนทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากเริ่มคิด
อืม
business เป็นของตัวเองในอนาคตแล้วเพราะว่าด้วย อายุตอนนี้ถึงแม้ว่าอายุหนูจะน้อยแต่ว่าในอนาคตที่หนูโตขึ้นนะคะในวันหนึ่งหนูอาจจะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในวงการแล้ว ใช่ <laughs> ก็ ยังไม่ได้ประกาศลาหรือว่าอะไรนะคะยังไม่ได้ลาออกนะคะ
ยัง ยังยังพูดถึงอนาคต
ใช่ใช่แต่ว่าในอนาคตอาจจะยี่สิบสามสิบปีอะไรอย่างเงี้ยหนูอาจจะเต้นไม่ไหวแล้วก็ก็อาจจะอยากไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองคิดเล่นๆดูว่าเออเราสามารถเรียนอะไรนะตอนนี้ที่จะไปต่อยอดในอนาคตได้บ้าง
ก็คือหมาย
ได้เรียนได้เรียนหรือยังคะสำหรับ
ยังเลยค่ะ <laughs> ยังแต่ว่าคิดไว้อยู่ค่ะว่าเอออยากอยากเรียนแบบทำขนมอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่บ้านหนูก็มีเอ่อกิจการของครอบครัวที่ทำร้านอาหารทำขนมอยู่แล้วค่ะ
แล้วธุรกิจที่เราอยากทำในอนาคตอะลูกเราอยากทำแบบไปในด้านไหนแฟชั่นหรือว่าอะไร
โอ้หนูสนใจหลายหลายอย่างมากค่ะ แต่ว่าหนึ่งอย่างที่อยากทำคือแบบก็ยังอยู่ในวงการอยู่อยากเป็นเบื้องหลังของวงการค่ะ แล้วก็เอ่ออาจจะอยากทำ business แบบเกี่ยวกับเสื้อผ้าไหมก็คิดอยู่ค่ะ ใช่
เบื้องหลังนี้คือเป็นแนวไหนคะเป็นนักแต่งเพลงผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยหรอหรือยังไง
เป็นไปได้ค่ะ
มีโอกาสจะผันไปทำเบื้องหลังอะไร
หนูก็หนูอยากทำหนูอะเป็นคนชอบเบื้องหลังมากๆจริงๆแบบทุกวันนี้หนูก็อยากทำ part เบื้องหลังมากๆอยู่แล้วค่ะในงานตัวเองอะไรเงี้ยหนูก็จะพยายามออกไอเดียให้ได้มากที่สุดซึ่งหนู enjoy part นั้นมากหนูก็เลยคิดว่าในอนาคตแบบอาจจะอยากเป็นนักแต่งเพลงอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้ค่ะแต่ต้องแต่งให้เก่งก่อนใช่เดี๋ยวหนูต้องไปฝึกอีกเยอะเลยค่ะ
เราเหมือนเป็นแบบว่าเด็กที่แบบมองการไกลมองแบบอนาคตไกลมาก
ใช่หนูพยายามมองการไกลเพราะว่าถ้าถ้าเอาตรงๆคือแบบเหมือน passion หนูมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะใช่ในทุกวันอันนี้ก็อยากทำอะไรแตกต่างไปเรื่อยๆก็เลยคิดว่าแบบอาจจะคิดไว้ก่อนก็ดีเพราะว่าเหมือนหนูเรียนด้าน music business อยู่แล้วอะค่ะมันก็เลยอาจจะช่วยต่อยอดอะไรได้เยอะมากๆแล้วก็แล้วก็แบบถ้ามองโลกสวยเกินไปว่าอุ๊ยอันนี้จะเป็นนักร้องถึงอายุแบบหนึ่งร้อยขวบก็อาจจะเป็นไปไม่ได้
อื
<laughs> ใช่ค่ะก็คิดว่าณตอนนี้เราเป็นนักร้องนั่นแหละดีแล้วแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างค่ะ
ม
พูดถึงต่างประเทศเหมือนเราก็แบบมีงานต่างประเทศบ่อย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นงานยังไงคะอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน perform ค่ะแล้วก็ร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆไปงานอีเวนต์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกมากทำให้นี่ได้เจอกับหลายๆคนแล้วก็ให้ได้เจอกับ experience ใหม่ๆเยอะมากๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างกับการโอ
อ่า
go inter บ่อยขนาดนี้เรา
<chuckles> โอ้ยก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะอันนี้อยากจะ represent ประเทศไทยให้ได้ดีที่สุด เพราะว่าหนูก็อยากพาแบบพาเพลงพาวงการเอ่อ entertainment ของไทยไปสู่แบบว่าสายตาของชาวโลกเพราะหนูรู้สึกว่าแบบด้วยความที่ตอนนี้ T-pop กำลังมามากๆ หรือว่าแบบหนังหรือซีรีส์ต่างๆกำลังมามากๆ หนูก็เลยคิดว่าเออเรามี potential กันมากๆ ก็เลยอยากจะแบบไป represent ให้ได้ดีที่สุดค่ะ
ทุกครั้งที่เราไปรู้สึกยังไงบ้างแบบว่ามีคนรู้จักมีคนอะไรอย่างเงี้ยไหมอะไร
ก็เอ่อมีมีคนรู้จักบ้างค่ะก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเหมือนแบบหนูดีใจที่มีคนร้องเพลงภาษาไทยได้ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นภาษาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆล่าสุดไปฝรั่งเศสหนูก็เห็นแบบว่ามีน้องๆที่เอ่อเป็นชาวฝรั่งเศสด้วยเขาก็แบบมาเต้นเพลงแอลลี่ซึ่งซึ่งแอลลี่ก็เลยรู้สึกว่าเพลงมันแบบเหมือนภาษามันไม่ได้โดนกีดกันนะคะใช่ก็ดีใจมากที่แบบเพลงไทยเอ้ยคนอยากเต้นตามอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ บ้าน ได้ใช่กัน มี plan ไปไหนอีกไหมคะหลังจากนี้
อา อืมคิดว่ามีค่ะ
อ่ะ
แต่ว่ายังบอกไม่ได้กลัววืดเดี๋ยวไม่ได้ไปแล้วเนี่ย <laughs> ใช่รอก่อนแต่ว่าเดี๋ยวก็มาคอยอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะว่าแอลลี่มี
อ่าอ่าอ่า เราก่อนเนาะเราก่อน
plan ไปไหนบ้าง